สวัสดีค่ะทุกคน แอลสุลิตานะคะ วันนี้ค่ะมากับแอล แอลพาทุกคนมาที่ร้านตะดาน So Vegan ค่ะ ซึ่งสาขาของที่ร้านนี้นะคะ เขามีหลายสาขามากเลย แล้ววันนี้แอลพาทุกคนมาที่เกตเวย์เอกมัยค่ะ ที่ร้านเนี้ยเขามีเมนูอาหารไทยเยอะมาก ทุกภาคเลย ตอนนี้แอลสั่งไปก็จะมีหอยจอเจ ส้มตำปลาร้าเจ ซึ่งครั้งที่แล้วก็สั่งเหมือนกัน แล้วมันก็แบบไปเมนูอื่นไม่ได้ มันก็ต้องสั่งมาก่อน แล้วก็วันเนี้ยวันนี้มองปราดมาใช่ป่ะคะ ที่สาขาเนี้ยเขาก็จะมีภาพแปะให้ดูด้วยนะ เออที่ด้านหน้าแล้วก็จะมีเป็นเหมือน เหมือนอาหารตามสั่งอ่ะ เออเหมือนข้าวแกงอ่ะ เหมือนตอนที่เอาไปสิงคโปร์เลย คือเขาจะมีเป็นล็อกๆไว้ก็คือมีทั้งแบบเป็นเมนูแบบนี้ ทั้งแบบที่มันเป็นแบบเหมือนข้าวข้าวราดแกงอะค่ะดีมากแล้วร้านนี้มีทั้งวีแกนทั้งเจ ซึ่งเมื่อกี้เมนูที่แอลสั่งไปคือเมนูข้าวแห้งเห็ด แล้วพี่พนักงานเขาถามแอลด้วยนะ ว่าใส่กระเทียมไหมอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเจอ่ะจะไม่กินกระเทียมแต่วีแกนกินกระเทียมได้ถูกไหมคะอ่ะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาแล้วแบบเป็นคนที่กินเจ ก็ต้องแจ้งพนักงานอ่าแต่ถ้าเกิดกินวีแกนเหมือนแอลก็คือกินวีแกนมันคือกินผักได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ก็คือไม่มีปัญหาเลยร้านนี้เป็นวีแกนนะคะ วันนี้เครื่องดื่มตัวแรกค่ะ วันนี้สั่งมา ปกติแอลจะไม่ค่อยสั่งอะไรเขียวๆเลย ยกเว้นตัวนี้ฮะ น้ำใบบัวบก ซึ่งใบบัวบกของแอลอ่ะ มันหากินยาก ตอนนั้นที่แอลแบบได้ดื่มที่นี่แล้วแอลรู้สึกว่ามันโอเค ไม่จางเกิน แต่ก็เข้มอยู่นะ เพราะว่าใบบัวบกมันจะช่วยแบบว่าเรื่องของแบบความช้ำนะคะ ทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ เขายกมาเสิร์ฟทีเดียวเลย ตอนแรกแอลว่าแอลจะดื่มอันนี้ก่อน แต่ว่ามันมีความเย็นนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวขอน้ำซุปก่อนแบบร้อนๆนะคะ เข้าไปอันแรกเลย เดี๋ยวมาชิมกันว่าน้ำซุปจะเป็นยังไง น้ำซุปเนี้ย อันเนี้ยสิ่งที่มาคู่กันมันจะมาเซตนี้นะคะ ก็คือข้าวแห้งเห็ด น้ำซุป แล้วก็น้ำจิ้มของข้าวแห้งเห็ดค่ะ อ่ะเดี๋ยวแอลจะลองชิม น้ำซุปที่พริกไทยขึ้นอ่ะ อันนี้มันเหมือนแบบ มันรสชาติมันโอเคมากเลย คือเขามี อันนี้เขาเรียกไชเท้าใช่ไหมอ่า แล้วก็นี้ แล้วก็คือน้ำซุปเขามัน เขาจะพูดยังไงดีอะคือเนี่ยแอลคนแบบนี้กลิ่นพริกไทยลอยขึ้นมาเลย แล้วคือพริกไทยแท้ พริกไทยแท้คืออะไร คือใส่แล้วมันจะต้องมีกลิ่นพริกไทย แล้วมันก็จะต้องมีรสชาติของพริกไทย ซึ่งอันเนี้ยใครที่ชอบกินแบบแกงจืดที่แบบพริกไทยเยอะๆอะ ฟินมากเลย ครั้งที่แล้วอะค่ะ แอลกินตำไทย อ่า แต่ว่าวันนี้แอลเอาตำปลาร้าแต่อันนี้แอลเคยกินแล้ว ลุ้นจัง อันนี้แอลก็เคยกินแล้วเหมือนกันนะคะ แต่เวลาแอลไปที่ไหน ถ้าเกิดว่าร้านนั้นมีน้ำใบบัวบก แอลก็จะสั่งมาดื่มเนาะ จริงใบบัวบกมันแก้ฟกช้ำถูกป่ะทุกคน คือมันจะมีคนที่พูดว่าแบบเฮ้ยอกหักต้องกินใบบัวบก มันอกหักมันช้ำข้างใน ซึ่งเราน่ะเป็นคนที่เราอาจจะไม่สบายมีอะไรช้ำอยู่ข้างใน คือนึก feel มาเซลล์ช้ำอะไรช้ำ แอลก็จะชอบกินอันเนี้ยคือเข้าไป boost หลายคนอาจจะกินแบบน้ำผลไม้อะไรไป boost ผิวใช่ป่ะ เนี่ยก็กินอันเนี้ยมัน boost ดีอะในความรู้สึก แล้วก็ที่สำคัญตอนเนี้ยถ้าใครติดตามแอลเนาะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี นะคะ หรือว่าในแฟนเพจ Facebook ของแอลนะคะ แล้วก็รวมถึงใน YouTube ของเราเนี่ยแหละที่แอลจะลงภาพที่มีน้องน้องหมาตัวใหม่มาก็ค่ะ เขียวค่ะ เรา <laughs> ฟกช้ำค่ะช่วงนี้ <laughs> โดนน้องทำให้ฟกช้ำนะคะ เราก็จะกินน้ำใบบัวบกสำหรับแอลไม่ได้กินง่ายนะ แต่แอลกินเพราะว่ายิ่งเมื่อก่อนแอลทำงานเยอะๆ แอลไปทำงานที่ไหนและแอลเจอน้ำใบบัวบก แอลกินน้ำใบบัวบกนะ เพราะแอลรู้สึกว่ามันเป็นน้ำที่แม่ง boost ทุกอย่าง มัน heal ทุกอย่างเลย อืม เนี่ยแต่ที่นี่มันแอลรู้สึกว่ามันกินง่ายนะ เริ่มจากเมนูน้ำจิ้มแบบน้อยๆก่อน คือแบบรสชาติแบบไม่ไม่หนัก อ่า มาดูอันนี้นะคะ หอยจ้อเจ อันนี้คนกินเจกินได้เลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะได้อ่ะอ่ะให้ทุกคนดูตะจึ๊บตะทุกคน อยากให้ดูแบบ อ่ะ ขออนุญาตยกจานให้ดูนะคะ นี่คือด้านในตะดาน้องแอลเป็นคนที่ แอลเป็นคนที่ชอบกินหอยจ้อมาก แล้วแบบหากินยากนะ หอยจ้อวีแกน หอยจ้อเจอะชิมแบบยังไม่ยังไม่อ่ำจิ้มก่อนนะคะ อืม อืม อันเนี้ยเคี้ยวไม่ยากเลย ถ้าคนปวดฟันอยู่หรือว่าแบบฟันอาจจะแบบเจ็บเหงือกอะไรเงี้ย ถ้าเมนูเนี้ยกินได้เลยนะคะ ข้างนอกมันกรอบแบบนิดหน่อยข้างในคือมันเหมือนมันบดมาแล้ว มันจะมีกลิ่นเหมือนแอลไม่แน่ใจแต่แอลรู้สึกว่าแอลได้กลิ่นเต้าหู้นิดๆนะคะ แต่ไม่แรงมาก อาจจะมีส่วนผสมของเต้าหู้ก็แน่นอนส่วนใหญ่เนาะไม่เต้าหู้ก็เห็ดเนาะก็ผักต่างๆนะคะสำหรับอาหารวีแกนอาหารเจอะ อืม texture ของมันจะค่อนข้างแบบ เหมือนมันบดเหมือนอะไรอ่ะ มันคือบดบดเลย แล้วเขาก็เอาไปทอดนะคะ อันนี้เมนูเนี้ยแทบไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวเลย สามารถใช้ลิ้นดุนกับเพดานแล้วกลืนได้ <laughs> แบบนั้นเลย feel นั้นเลยนะ อืม น้ำบ๊วยของเขาน้ำจิ้มบ๊วย เปรี้ยวกำลังดี ไม่หวานเกิน กลมกล่อม พอมันกินคู่กันแล้วอ่ะ มันเยี่ยมมาก แต่ถ้ากินเปล่าๆก็คือรสชาติแบบ plain ๆนะคะ มีกลิ่นเต้าหู้หน่อยๆ แต่คือจะเป็นความแบบความจืดเลยนะถ้าเราเพิ่มรสชาติก็เพิ่มตัวนี้ลงไป โอเคอยู่ ตอนนี้เราจะมาที่อันนี้ค่ะ เพราะว่ามันน่าจะแบบแซ่บลองต่อจากอันนั้น ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ ยังไม่เคยกินอันนี้ อันนี้เอาให้เขาใส่กระเทียมมาด้วยนะคะ นี่เป็นข้าวเห็ดแห้ง จริงๆก็ชอบกินคนกินอะไรแห้งๆเหมือนกันนะคะ กินตะกาบอืมอืมคือเห็ดอะตอนแรกแอลคิดว่าจะกรอบแบบกรอบแบบ อือหืออย่างนั้นเลยอะกินง่ายอีกแล้ว คนเจ็บเหงือก คนเจ็บฟัน เคี้ยวได้เลยนะ เห็ดเขาหั่นมากำลังดี แล้วก็ เนี่ย เออแอลไม่รู้เขาเอาไปทำอะไร แต่ความนิ่มมันกำลังดีมากค่ะ มันไม่เคี้ยวยาก คือปกติถ้าเกิดว่าคนเคยกินเห็ดบางทีเนาะ เห็ดฟาง เห็ดอะไรอย่างเงี้ย อู้กว่าจะเคี้ยว แอลเคี้ยวไม่ละเอียดยอมรับ เคี้ยวสามทีกลืนเลย ให้ให้ท้องย่อย แต่ไม่ดี แต่ไม่ดี แต่อันเนี้ยคือ มันย่อยง่ายตั้งแต่แบบอยู่ในการเคี้ยวเลยอะแล้วพอมันมีกระเทียมคือแบบ หอมกระเทียมอะนึกออกไหมคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขาเดี๋ยวขอชิม อืมเฮ้ยเอาว่าน้ำจิ้มมันเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะอันเนี้ยตอนยังไม่จิ้มคือสำหรับแอลนะแอลสามารถกินแบบเนี้ยโดยไม่จิ้มได้เลย มันมีความเค็มนิดๆแล้วมันก็มีความหอมของกระเทียมอยู่แล้ว ความแห้งของเนี่ยไอ้พวกไอ้ตรงเนี้ยแอลไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนี่ยแล้วอาจจะเป็นเห็ดหรือว่ากระเทียมอะไรปนๆกันมา แล้วพอมันคลุกเคล้าเข้ากับข้าวอะความเค็มหน่อยๆอะที่มันอยู่ในตัวเห็ดและความหอมของกระเทียมแอลสามารถกินจานนี้ได้โดยที่ไม่ต้องจิ้มอันนี้เลยคู่กับอันเนี้ยเพราะว่าน้ำซุปอันเนี้ยคือ ถูกใจสุรีมากนะมันแบบพริกไทยมันขึ้นนะเดี๋ยวแอลจะลองชิมดูว่าความแตกต่างมันจะแบบทำให้มันชูแบบขนาดไหนนะคะจานอ่ะเอาต้องเอามาใส่จานก่อน มันเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะทุกคน รสชาตินั้นเลยอื มันจะมีความเค็มเพิ่มขึ้นมา อืม มันจะมีความเค็มเพิ่มขึ้นมาจากปกติ ซึ่งปกติแอลเป็นคนไม่กินเค็มไงทุกคน แอลก็เลยรู้สึกว่าถ้า ถ้าน้องแอลจิ้มใช่ไหมใส่ได้ปะปลายคือไอช้อนเมื่อกี้ใส่ลงไปปะปะแล้วก็ขลุกขลุกขลุกอะอย่างนั้นโอเคสำหรับแอล แต่ว่า สำหรับใครที่กินเค็มนิดนึงแล้วชอบแบบกลิ่นของน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะอันเนี้ย เขาให้มาเยอะมากนะ ก็คือคนที่ชอบกินน้ำจิ้มคือฟินเลยอะอันนี้คือ อร่อยมากค่ะ ขอกินอีกคำก่อนที่เราจะพาไปชิมส้มตำปลาร้านะคะ ทุกคน มาต่อกันที่ตัวนี้ค่ะ ตอนเขายกมานี่คือตกใจมากนะ ตอนเขายกมา <laughs> เทียบกับชามข้าวเรารู้สึกอืม ส้มตำใหญ่กว่าข้าวแล้วก็คือแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย แต่คืออันนี้ก็คือเยอะเหมือนกันเพราะชามมันแบบเป็นหลุมแต่ไม่คิดว่าส้มตำจะเยอะขนาดนี้ไง นึกป่ะ ที่สำคัญความอร่อยของส้มตำปลาร้าน่ะ มันจะต้องมีพวกนี้ค่ะไออันเนี้ย เฮ้ยซึ่งแบบนัวนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่ส้มตำปลาร้าแบบแบบไอ้นี่นะมันเป็นวีแกนนะคะเป็นวีแกนนะเอาไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยเผ็ดมากหรือเปล่าเอาเลยสั่งเผ็ดน้อยมาทุกคนนึกออกปะเออสั่งเผ็ดน้อยมานะคะเดี๋ยวเรามาลองชิม อืม บอกเลยว่า ส้มตำที่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ครั้งที่แล้วตำไทย แล้วก็อะไรที่มันเป็นแบบแซ่บๆอ่ะคือคือจึ้งมากนะมันยังมีอีกหลายเมนูมากเลยนะที่อยากลอง ข้าวซอยเอย คั่วกลิ้งเอยขึ้นเหนือลงใต้เอยอย่างเงี้ยมีครบหมดเลยยังไงเอาฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่เคยกินเมนูไหนชอบเมนูไหนคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้เอาขอตัวไปจัดก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ